กันสามจบ
ค่ะ
ว่าเลยครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
ว่าตามนะ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สาธุ
ขอบคุณฝากทุกคนนะคะในวันปีใหม่ไทย
ร่วมกันร่วมกันสาธุเจริญพรปล่อยสาธุเจริญพร
สาธุขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันทุกคนนะคะ